เด็กหญิง นิยาย
ท่านพี่เจ้าขา ข้ามาขอเกี้ยวรัก บทที่143ด้านนอกพลันเกิดเสียงฝีเท้าวุ่นวาย อีหนิงคล้ายได้ยินเสียงของชิงชี นายหญิงของพวกเราเล่า ฮูหยินผู้เฒ่าให้ตามนางกลับไป เจินจูไปตามชิงสีมาแล้ว อีหนิงได้สัมผัสถึงความสิ้นหวังที่จะต่อกรกับผู้เป็นแม่ทัพ นี่มิใช่ความรู้สึกที่คนเช่นสีหยงจะเทียบได้ แรงมือของเขาไร้หนทางให้สะบัดหนี นางก้มหน้ากัดเต็มกำลัง มือนี้แข็งดุจทองแดงดั่งเหล็ก เขาก้มหน้าลงกล่าวด้วยน้ำเสียงเย้ยหยัน เจ้าโง่หรือ ถึงกับกัดข้า ข้าจะปล่อยให้เจ้ากัด อย่างไรเจ้าก็อย่าได้คิดจะจากไปอีก ต่อให้เจ้าไม่ใช่นาง ก็ต้องติดตามอยู่ข้างกายข้า ยอมรับเสีย บอกข้ามาว่าใช่หรือไม่ น้ำเสียงเขาแข็งกร้าวขึ้นเรื่อยๆ เขายังกดทับตัวนางไว้ ทันทีที่อีหนิงพลิกมือ ก็สัมผัสเข้ากับสิ่งหนึ่งบนตั่งไม้ เข็มเงินที่นางนำมาแกะทับทิม นางยกมือขึ้น อาศัยจังหวะที่เขาไม่ทันระวัง แทงเข็มเข้าไปที่ใบหน้าของเขา ลู่เจียเสียพลิกกายหลบไปด้านข้างด้วยสัญชาตญาณ มือคลายออก นางฉวยจังหวะนี้สะบัดหนี พลิกตัวลงจากตั่งไม้ ชั่วขณะนั้นความคิดสลับหมุนวนนับพันนับหมื่น จะหนีไปทางประตูก็คงไม่ทันการ ผู้ที่เฝ้าอารักขาอยู่ด้านนอกล้วนเป็นคนของเขา นางสามารถหนีไปทางหน้าต่างได้ ตรงนี้คือชั้นสอง ด้านล่างเป็นส่วนต้นทับทิม หากนางกระโดดลงไปอาจได้รับบาดเจ็บ แต่ก็เพียงเล็กน้อย อย่างมากก็แค่ข้อเท้าแพลง ควรกระโดดหรือไม่ ยามนี้เขาลงจากตั่งไม้ตามมาจับนางแล้ว ไม่มีเวลาแล้ว อีหนิงตื่นตระหนกขึ้นเรื่อยๆ อีหนิงไม่มีเวลาตรึกตรองให้มาก นางไม่อาจรั้งอยู่ที่นี่ ขณะที่นางเพิ่งตาย นางใคร่รู้อย่างยิ่งว่าเหตุใดลู่เจียเสียถึงต้องสังหารนาง กระทั่งคิดอยากถามต่อหน้าเขา ทว่าหลายปีที่นางเฝ้ามองความเย็นชาของเขา ที่มีต่อป้ายวิญญาณของตนและผู้อื่น แต่ไรมาเขาไม่เคยเอ่ยถึงตน ความเกลียดและความรักที่อยู่ในหัวใจนางจึงจืดจางไปนานแล้ว นางเพียงต้องการหลีกหนีให้ไกลจากเขา ชาตินี้ไม่ขอติดต่อใกล้ชิดกับคนผู้นี้อีก ผู้ใดจะรู้ว่าวันนี้นางเพียงเผยพิรุธเล็กน้อย ลู่เจียเสียก็ราวกับคนบ้า ผู้ใดจะรู้ว่าเขาต้องการทำสิ่งใด สังหารนางหรือกักขังนางไว้ตลอดชีวิตไม่ให้นางได้เห็นเดือนเห็นตะวันทำเช่นนี้ย่อมไม่มีผู้ใดล่วงรู้ถึงอดีตของเขาคล้ายลู่เจียเสวียจะตระหนักได้ถึงความตั้งใจของนางเขาก้าวมาด้านหน้าหลายก้าวเพื่อคว้าตัวนางทว่าอีหนิงผลักบานหน้าต่างออกแล้วกระโดดลงไปอย่างรวดเร็วนางคาดไม่ถึงว่าด้านล่างจะมีเจินจูคอยเฝ้าอยู่ราวกับอีกฝ่ายคาดเดาได้ล่วงหน้าว่านางต้องกระโดดมาทางหน้าต่างเจินจูประคองนางขึ้นแล้วรีบพาไปจากที่นี่พวกสันเลียนชักดาบขึ้นทันควันกรูเข้ามาโอบล้อมพวกนางไว้อย่างรวดเร็ว ลู่เจียเสียยกมือยันขอบหน้าต่างพลิกตัวกระโดดตามลงมาทว่าเสินเลี่ยนพาพรรคพวกเข้าล้อมอีหนิงพร้อมพาตัวนางออกจากลานกว้างไปอย่างรวดเร็วแล้วขาซ้ายของลู่เจียเสียได้รับบาดเจ็บจากการทำสงคราม มายามนี้เมื่อออกแรงเกินกำลังอย่างกระทันหันอาการบาดเจ็บจึงคล้ายจะกำเริบเจ็บปวดรุนแรงจนทำให้เขาไม่สามารถไล่ตามไปได้ลู่เจียเสียฝืนค้ำตัวกับต้นไม้ตวาดเสียงกร้าว หากเจ้าไม่อยากให้คนรอบกายเจ้าเดือดร้อนก็กลับมาหาข้าซะ ทหารคนสนิทปรีเข้ามาประคองเขาอย่างรวดเร็วทว่าคนหายไปแล้วลู่เจียเสียหลับตาลงพรูลมหายใจช้าๆเขาลืมตาขึ้นน้ำเสียงเข้มต่ำเย็นสถาน ไปตามตัวฮูหยินใหญ่ลู่มาพบข้า ข้ามีเรื่องจะถามนาง วันนี้เมื่อค้นพบเงื่อนงำแล้วเขาจะต้องเค้นความจริงออกมาให้ได้หลัวอีหนิงเจ้าจะหนีไปไหนได้อีหนิงได้ยินคำประกาศกร้าวของลู่เจียเสียนางพิงตัวเข้ากับผนังรถม้าเจินจูตรวจสอบบาดแผลบนร่างกายนางอีหนิงไม่ได้ฝึกยุทธเช่นลู่เจียเสียต่อให้มีต้นทับทิมช่วยรองรับแต่การกระโดดจากชั้นสองก็ทำให้นางได้รับบาดเจ็บหลายแห่งข้อศอกและหัวเข่าเกิดรอยฟกช้ำหลายจุดข้อเท้าเคลื่อนไหวไม่ได้แล้วเริ่มมีอาการปวดระบมเจินจูรู้สึกหวาดหวั่นเล็กน้อย ท่านไปพูดอะไรล่วงเกินใต้เท้าผู้บัญชาการแล้วใช่หรือไม่บ่าวเห็นเขาดึงท่านไปด้วยท่าทีเกรี้ยวกราดบ่าวตกใจจนต้องรีบไปตามเสินเลี่ยนเหตุการณ์เมื่อครู่น่าตกใจเกินไปยามนี้เมื่ออีหนิงได้เอนกายบนหมอนถึงรู้สึกผ่อนคลายขึ้นบ้างอีหนิงโครงศีรษะก่อนเอ่ยถาม พวกท่านป้าทราบเรื่องหรือไม่ ท่านพาคนล่วงหน้ากลับไปแล้วเจ้าค่ะ น่าจะไม่ทราบเรื่องเท่าว่าเรื่องค่อนข้างใหญ่โต คงจะมีคนในจีเต๋อจวงรู้เห็นแล้ว ยามนี้นางไม่มีเวลาสนใจผู้อื่นแล้ว จะอย่างไรก็สุดแท้แต่คนเหล่านั้น อย่างน้อยก็ไม่มีผู้ใดเห็นเหตุการณ์ภายในห้องว่าเป็นอย่างไร อีหนิงคิดถึงคำพูดของลู่เจียเสีย เขาหมายความว่าอย่างไรทำให้คนรอบข้างเดือดร้อน เขาหมายถึงผู้ใด เขาคิดจะลงมือกับพี่ชายสามหรือไม่ หรือจะลงมือกับเหวยหลิงบิดาของนางสำหรับอดีตภรรยาที่ถูกเขาสังหาร อดีตภรรยาผู้ไม่เคยมีใครล่วงรู้ว่ามีตัวตน เหตุใดเขาจึงทำเช่นนี้ จะบีบบังคับให้นางกลับไปด้วยจุดประสงค์ใด บาดแผลนี้ของท่านจะอธิบายอย่างไร เจินจูลำบากใจ เกรงว่าคงยากที่นายท่านเขยจะไม่สังเกต สั่งกำชับทุกคนที่มาวันนี้ว่าห้ามปริปากก็พอ หลัวอีหนิงไม่รู้จะอธิบายเรื่องนี้ให้ผู้อื่นฟังอย่างไร เป็นเพราะถูกบิดาบุญธรรมประทุษร้าย ดังนั้นนางจึงถูกบีบคั้นให้กระโดดหอ หากปล่อยให้เรื่องแพร่งพรายออกไป ให้นางชิงผูกคอตายกับคือ หลีกเลี่ยงไม่ให้ตระกูลเหวยต้องพลอยเดือดร้อนไปด้วยเสียจะดีกว่า คนทั้งกลุ่มเดินทางไปยังโรงหมอเพื่อทำแผล ก่อนจะรีบกลับไปที่ตระกูลหลัว เมื่อกลับถึงตระกูลหลัว สีท้องฟ้าก็เริ่มเปลี่ยนเป็นมืดดำแล้ว เลยเวลามื้อเย็นแล้ว หลัวสันยวนให้สาวใช้ชราเก็บมื้อเย็นไว้ให้นาง อาหารถูกเก็บไว้ในหม้อนึ่งเพื่ออุ่นร้อน มีเนื้อนึ่งแป้ง นกพิราบตุ๋นซานเย่า เนื้อวัวผัดเส้นพริกหยวก และแตงกวาหั่นฝอยปรุงรสกับน้ำส้มหมักเปรี้ยวทว่าอีหนิงไร้ซึ่งความอยากอาหาร นางครุ่นคิดถึงการกระทำในระหว่างวันของตน ช่วงเวลาที่เผชิญหน้ากับลู่เจียเสวีย สามารถกล่าวได้ว่านางช่างโง่เขลา นางเกลียดตัวเองที่หลายปีมานี้ไม่ก้าวหน้าขึ้นสักเท่าไหร่ทว่าเรื่องโง่เขลาก็ทำลงไปแล้ว ไร้หนทางแก้ไขแล้ว บัดนี้ลู่เจียเสวียเริ่มสงสัยในตัวนาง แล้วต่อจากนี้เขาอยากจะทำสิ่งใดต่อ เทียนถูกจุดขึ้นภายในห้อง ปกติระหว่างมื้ออาหาร มักเป็นอีหนิงที่เจ้ยแจ้วเจรจา หลัวเซินยวนเป็นผู้ฟัง ชีวิตประจำวันของอีหนิงเกิดเรื่องสัพเพเหระมากมาย หลัวอีอี้เอยหลัวอีซิ่วเอยนางมักรวบรวมมาเล่าให้เขาฟัง บรรยากาศระหว่างมื้ออาหารจึงมีชีวิตชีวาตลอดเวลา ส่วนหลัวเซินยวนเป็นเพราะความเคยชินที่บ่มเพาะมาตั้งแต่วัยเยาว์ ยามอยู่บนโต๊ะอาหาร หลัวเซินยวนจึงแทบไม่เคยปริปาก วันนี้เมื่อนางไม่พูด บนโต๊ะจึงเหลือเพียงเสียงถ้วยชามกระทบกัน เพียงไปดื่มชา เหตุใดจึงล้มจนมีสภาพเช่นนี้ หลัวเซินยวนกล่าวด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ทั้งยังพันแผลได้น่าเกลียดนัก อีกครู่ไปเอาพวกยาทาผ้าพันแผลมาให้ข้า ข้าจะพันให้เจ้าใหม่ ข้าเห็นว่าผลทับทิมบนต้นงามนัก จึงอยากเก็บมาฝากพวกท่านสักหน่อย อีหนิงเตรียมคำแก้ตัวไว้ล่วงหน้า ข้านำกลับมาหลายตะกร้าเชียว ท่านอยากกินหรือไม่ หลัวเซินยวนปลายตามองนาง ต้องพันแผลจนมีสภาพเยี่ยงนี้ แล้วยังจะกินอีก ต่อไปไม่อนุญาตให้ไปกับหลัวอีสิวแล้ว ครั้นนางยังเล็กก็ชอบคลุกอยู่กับหลัวอีซิว ทั้งยังมักเกิดเรื่องอยู่เป็นนิด หลัวเซินยวนไม่ค่อยชอบหลัวอีซิวสักเท่าไหร่ เหตุใดออกเรือนแล้วยังกลับมาอยู่ที่บ้านมารดาอีก อีกฝ่ายควรกลับไปบ้านสามีได้แล้ว มิเช่นนั้นผู้อื่นจะมองอย่างไร พรุ่งนี้ข้าจะไปพูดกับท่านลุง ให้เชิญคนตระกูลจูมารับนางกลับไป พรุ่งนี้นางก็จะกลับไปเองแล้ว อีหนิงทำได้เพียงดึงแขนของเขาไว้ แล้วกล่าวด้วยรอยยิ้ม ท่านอย่าโกรธเลย ภายหลังข้าระวังเสียหน่อยก็สิ้นเรื่องแล้ว อันที่จริงแค่บาดแผลบนผิวหนังเท่านั้น ไม่ได้บาดเจ็บถึงเอ็นถึงกระดูก หลัวเซินยวนเห็นนางไร้ความอยากอาหาร ก็วางตะเกียบลง ก่อนจะเรียกคนมาเก็บโต๊ะ เขายกขาที่ได้รับบาดเจ็บข้างนั้นของนาง มาวางไว้บนเข่าตน เลิกชายกระโปรงของนางขึ้นเล็กน้อย จากนั้นจึงบีบคลึงข้อเท้านาง อีหนิงปวดจนหน้าเปลี่ยนสี ร้องครวญครางออกมา เขาเงยหน้ามองนาง เอ่ยถามด้วยสีหน้าคล้ายยิ้มคล้ายไม่ยิ้ม เจ็บเพียงผิวภายนอก หรือ อีหนิงเพียงกล่าวว่า ขาหน้ามีกล้าแล้วเจ้าค่ะ เขาเห็นนางน่าสงสาร จึงลูบศีรษะนางปลอบประโลม เอาล่ะ ไม่เจ็บแล้ว สาวใช้นำผ้าพันแผลมาแล้ว เขาพันให้นางใหม่ พันได้สวยงามน่ามอง ประหนึ่งบ๊ะจ่างลูกเล็กๆที่ถูกห่ออย่างพิถีพิถัน พี่ชายสาม ท่านเรียนรู้ทักษะนี้มาจากที่ใด อีหนิงยกเท้าขึ้นดู สวยงามจริงๆ เขาใช้ชีวิตอย่างเคร่งครัด พู่กันภายในห้องหนังสือต้องจัดวางเรียงไปในทิศทางเดียวกัน หนังสือต้องจัดเรียงตามประเภท แม้แต่การพันบาดแผลก็ใช่ เอาคำกล่าวมาจากที่ใดเยอะแยะ หลัวเซินยวนวางนางลงบนเตียง 2-3 วันนี้พักฟื้นให้ดี อย่าได้เคลื่อนไหว รู้หรือไม่ เจ้าค่ะ นางย่อมตอบรับเขาอย่างเชื่อฟัง ประสบเรื่องยุ่งยากใด เจ้าสามารถบอกกล่าวข้าได้ หลัวเซินยวนสำทับขึ้นอีกประโยค บัดนี้ข้าเป็นสามีของเจ้าแล้ว มีเรื่องอะไรข้าย่อมช่วยเจ้าแก้ไข นางกินพริกหยวกที่ไม่ชอบไปหลายชิ้นทว่ากลับไม่ยอมคีบเนื้อนึ่งแป้งของโปรดอยู่หลายคราตะเกียบของนางไม่ได้คีบอาหารชนิดอื่นนอกจากพริกหยวกสักครั้งเพียงเพราะพริกหยวกจานนั้นอยู่ใกล้นางมากที่สุดนางต้องมีเรื่องในใจเป็นแน่ ไม่มีอะไรเจ้าค่ะอีหนิงกล่าว เพียงดูการแสดงจนรู้สึกเหนื่อยเท่านั้น รอจนถึงช่วงเข้านอนในเวลากลางคืนด้านนอกดับเทียนแล้วมีเพียงแสงจันทร์ที่ส่องผ่านบานหน้าต่างกระดาษเข้ามาอีหนิงมองไปยังมุ้งแขวนด้านบนมองเชือกถักมงคลที่ห้อยอยู่บริเวณทั้งสี่มุมนางครุ่นคิดอยู่นานก่อนหันไปกล่าวว่า พี่ชายสาม ท่านสนิทคุ้นเคยกับลู่เจียเสียหรือไม่หลัวเซินยวนนอนอยู่ด้านนอกทั้งสองคนห่างกันเพียงหนึ่งชื่อเขาลืมตาขึ้น มีอันใดหรืออีหนิงพูดต่อ ก็ไม่มีอะไรข้าเพียงรู้สึกว่าคนผู้นี้น่ากลัวเหลือเกินนางไม่อยากทำให้หลัวเซินยวนต้องพลอยเดือดร้อนไปด้วยหากลู่เจียเสียสร้างความลำบากให้เขาจริงก็มีความเป็นไปได้ที่นางจะไปร้องขอความเมตตาจากลู่เจียเสีย ข้าคุ้นเคยกับเขาอย่างยิ่งหลัวเซินยวนหลับตาลงอีกครั้ง เจ้าอย่าได้เอาแต่ครุ่นคิดเรื่องนี้เจ้าไม่จำเป็นต้องเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ อย่าได้กังวล อีหนิงถึงได้หันกลับมา นางเอื้อมมือไปจับมือของหลัวเซินยวนไว้เขาปล่อยให้นางกุมมือผ่านไปครู่หนึ่งเมื่อหันไปมองก็พบว่านางดำดิ่งสู่ห้วงนิทราแล้วเขาดึงนางเข้าสู่อ้อมกอดเพื่อให้นางหลับสบายยิ่งขึ้นนางพบลู่เจียเสียที่จีเต๋อจวงแท้จริงแล้วเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ถึงทำให้นางตกอยู่ในภวังค์เช่นนี้ จวนหนิงยวนโหมิใช่ผู้ก่อตั้งแว่นแคว้นแต่มีคุณงามความดีอันโดดเด่นในการทำสงครามของอ๋องเหลียวที่ผิงติ้งบรรพบุรุษของตระกูลลู่จึงได้อวยบรรดาศักดิ์เป็นท่านโหแต่ผู้ที่ทำให้จวนหนิงยวนโหขึ้นเป็นตระกูลขุนนางอันดับหนึ่งโดยแท้จริงก็คือลู่เจียเสวียตั้งแต่การบุกทำสงครามที่อาณาเขตเหนือจนถึงการสนับสนุนฮ่องเต้ขึ้นครองบัลลังก์คุณงามความดีในการทำสงครามขจรกระจายทำให้จวนหนิงหยวนโหมีชื่อเสียงยิ่งใหญ่เป็นที่หนึ่งในใต้ล่าทว่าลู่เจียเสวียไม่ใช่คนชอบเสพสุขจวนหนิงหยวนโหจึงไม่ได้ขยับขยายให้กว้างขวางมีเพียงบรรดาสาวใช้บ่าวชรา นานมาแล้วมีคนส่งโฉมงามมาให้เขาทว่าเขากลับปฏิเสธไม่ยอมรับไว้หลายปีมานี้จึงไม่มีคนส่งโฉมงามมาให้เขาอีกจำนวนคนฝั่งบูรพาของจวนหนิงหยวนโห จึงร่อยหรอลงทุกวันเซี่ยหมิ่นถูกคนของลู่เจียเสวียเชิญตัวมายังห้องโถงกลางของฝั่งบูรพาที่นี่ไม่มีสิ่งใดต่างไปจากหลายปีก่อนต้นหนี่เจินตรงประตูห้องโถงทหารองครักษ์ที่คุ้มกันแน่นหนานางกระทั่งคิดถึงเรื่องราวในหลายปีก่อนขึ้นอีกครั้งยามที่ลู่เจียเสวียถือกระบี่เข้ามาในจวนกลิ่นของต้นหนี่เจินหอมตลบอบอวนเลือดหยดจากปลายกระบี่ยังมีศีรษะของสามีนางที่กลิ้งหลุนๆมาหยุดอยู่ข้างกายนางกระทั่งก่อนตายลู่เจียหรันก็คงไม่เคยคาดคิดว่าน้องชายจะมีความสามารถถึงเพียงนี้คนที่หัวเราะสวนเสเฮฮาไร้ยางอายอยู่เป็นนิดน้องชายผู้โง่เขลาคนนั้นกระบี่ในมือลู่เจียเสวียฟันศีรษะของเขาอย่างไร้ความปราณีลู่เจียเสวียปักกระบี่ลงบนดินพร้อมกับคุกเข่าเลือดสาดกระเซ็นไปทั่วไม้จันแดงยามนั้นท่านผู้เฒ่าหนิงหยวนโหยังมีชีวิตเขาโมโหจนทั้งร่างสั่นสะท้านเจ้าคนเลือดเย็นไร้หัวใจลู่เจียเสวียซุ่มปกปิดตัวตนอยู่แรมปีก็เพื่อกำจัดพี่ชายเขาอยากฆ่าลู่เจียเสวียจึงชักกระบี่ออกมาเตรียมจะแทงเข้าไปทว่าลู่เจียเสวียกลับคลี่ยิ้มออกมาแล้วตวัดกระบี่รับไว้ภายในไม่กี่กระบวนท่านายท่านผู้เฒ่าก็ถูกสกัดคุมตัวคนด้านนอกล้วนเป็นคนของลู่เจียเสวียภาพเหตุการณ์เหล่านั้นคละคลุ้งไปด้วยกลิ่นโลหิตเซี่ยหมิ่นเห็นชัดเจนถึงภาพสามีที่กำลังเบิกตากว้างเลือดหลั่งรินออกมาจากรอยแผลฟันศีรษะดังนั้นทุกครั้งที่นางเข้าใกล้สถานที่แห่งนี้ทั้งที่ยังไม่ทันทำอะไรร่างกายก็เริ่มสั่นเทาแล้วรู้สึกทั้งหวาดกลัวและโกรธแค้นนางเป็นเพียงสตรีในห้องหอคนหนึ่งต่อให้เฉลียวฉลาดมากแผนการเพียงใดก็ทนเห็นสภาพสามีถูกผู้อื่นตัดศีรษะต่อหน้าไม่ได้ที่นางยังไม่เสียสติก็นับว่ามีจิตใจเข้มแข็งเกินพอแล้วน้อยครั้งที่ลู่เจียเสวียจะต้องการพบนางนอกเสียจากเขาต้องการของสิ่งใดจากนางจึงจะพบนางที่นี่ณสถานที่แห่งนี้อารมณ์ของนางจะอ่อนไหวมากที่สุดจึงถูกเขายั่วยุได้ง่ายเซี่ยหมิ่นก้าวขึ้นบันไดนางเห็นลู่เจียเสวียนั่งอยู่ในห้องโถงทั้งสองด้านล้วนเป็นองครักษ์คนสนิทของเขาเซี่ยหมิ่นสังเกตได้ว่าสภาพการของลู่เจียเสวียไม่ปกติอย่างยิ่งต่างจากกลิ่นอายสบายอารมณ์ราวกับทุกสิ่งอยู่ภายใต้การควบคุมเหมือนเช่นที่ผ่านมาบรรยากาศภายในห้องตึงเครียดดุจไร้อากาศผู้ดูแลหลายคนยืนกุมมือปิดปากเงียบร่างกายสั่นเทาลู่เจียเสียวางของในมือลงอย่างเนิบช้าเมื่อเงยหน้าขึ้นและเห็นนางจึงปริปาก ในเมื่อมาแล้วก็นั่งลงเถิด พี่สะใภ้ เซี่ยหมิ่นกำมีดเล็กในแขนเสื้อ สีหน้าตึงเครียด เจ้าจะทำอะไรอีก น้ำเสียงเย็นชารังเกียจอย่างยิ่งยวด ในมือข้าไม่มีสิ่งที่เจ้าต้องการแล้ว ข้ารู้ ลู่เจียเสียกล่าว ข้าได้ยินว่าวันนี้พี่สะใภ้ไปดื่มชาที่จีเต๋อจวง ครั้นเซี่ยหมิ่นได้ยินเช่นนี้ ดวงตาก็เปล่งประกายวาบ เขาอยากจะพูดอะไร ข้าเพียงไปชมการแสดง คงไม่เกี่ยวข้องอะไรกับท่านโหกระมัง เซี่ยหมิ่นให้สาวใช้ประคองมือ หันหลังจะก้าวจากไป หากท่านโหเพียงต้องการถามเรื่องนี้ เกรงว่าข้าคงไม่อาจอยู่เป็นเพื่อนแล้ว ท่านรู้หรือไม่ ว่าเหตุใดข้าจึงสังหารลู่เจียรัน แต่ไม่สังหารท่าน เสียงของลู่เจียเสียดังขึ้นจากด้านหลังนาง เซี่ยหมิ่นไม่ได้หันหลังกลับ นางลืมตามองความมืดมิดของราตรี ผืนฟ้าประหนึ่งดวงเนตรดำขนาดมหึมา ก่อให้นางรู้สึกเจ็บปวดทว่าก็ด้านชา ราวกับกำลังจมน้ำ ลู่เจียรันไม่รักท่าน ท่านตายไป เขาก็ไม่รู้สึกอะไร สิ่งที่เขาให้ความสำคัญมากที่สุดก็คืออำนาจ ดังนั้นข้าถึงได้แย่งชิงอำนาจของเขา แต่หากข้าสังหารท่าน นั่นจะเป็นเรื่องประจวบเหมาะ ช่วยส่งเสริมพิธีบูชายัญความรัก ระหว่างท่านกับเขา ข้าอยากให้ท่านมีชีวิตต่อไป เพื่อจะได้รู้ซึ้งถึงรสชาติความทรมานของการต้องมีชีวิตเพียงลำพัง ท่านจะต้องค่อยๆทนทุกข์ทรมานจนตาย เซี่ยหมิ่นบีบมือสาวใช้แน่น นางหันกลับไป ก้าวไปเบื้องหน้าเขารวดเร็ว อย่างไม่อาจสะกดกลั้นอารมณ์ เจ้ามันคนเสียสติ ข้าจะมีชีวิตเพื่อดูเจ้ารับผลกรรม เจ้าสัตว์เดรัจฉานเลือดเย็น ไร้ความปราณี เจ้าฆ่าพี่ชายของเจ้า ฆ่าภรรยาของเจ้า ช้าเร็วเจ้าต้องได้รับผลกรรมแน่นอน ลู่เจียเสียยิ้มหยัน พี่สะใภ้ข้าวสามารถกินสุ่มสี่สุ่มห้าได้ แต่วาจาจะกล่าวพ่อยๆมิได้ พี่ชายใหญ่ถูกโจรสังหาร ส่วนภรรยาของข้าถูกท่านทำร้ายจนถึงแก่ความตาย ท่านรู้ว่าข้าให้ความสำคัญแก่นาง ท่านฉลาดถึงเพียงนี้จะมองไม่ออกหรือว่าที่ข้าสามารถแต่งรับนางมาเป็นภรรยาได้ ล้วนเป็นเพราะการวางแผนของข้า มีเพียงตัวนางเท่านั้นที่ไม่เคยล่วงรู้ ข้ากับลู่เจียรันแข่งแย่งอำนาจกัน การที่ท่านเชิญนางไปเที่ยวชมธรรมชาติ มิใช่เพราะต้องการใช้นางมาข่มขู่ข้าหรอกหรือ รอจนเมื่อข้าไปถึง สาวใช้ของท่านก็ผลักนางตกหน้าผาไปแล้ว ข้าโบยสาวใช้ผู้นั้นจนตาย และแยกร่างให้สุนัขกิน แต่นางก็ไม่สามารถฟื้นกลับมาได้แล้ว คนผู้นั้นคือจุดอ่อนโยนและผ่อนคลายที่สุดในใจเขา การเลินเล่อเพียงชั่วครู่ทำให้จุดนั้นหายลับไปจากมือ แล้วเขาจะไม่สิ้นหวังได้อย่างไร บนใบหน้าของเซี่ยหมิ่นปรากฏรอยยิ้มสิ้นหวัง ข้าไม่เคยสังหารนาง แต่เจ้ากลับกล่าวว่าข้าเป็นคนฆ่าเพื่อจะได้สร้างความลำบากให้ข้ากับลู่เจียรัน ผู้อื่นอาจไม่รู้ แต่ข้าจะไม่เข้าใจเจ้าหรือ ลู่เจียเสีย ข้ามีความผิดจริง ข้าไม่ควรคิดจะใช้นางเป็นตัวประกันถ้าว่าเจ้าเองก็รู้เรื่องราวเหล่านี้ แต่กลับปล่อยตามน้ำ นางต้องไม่มีวันอภัยให้เจ้า ข้าขอบอกเจ้าอย่างแสบทรวงที่สุด ต่อให้นางยังมีชีวิต พวกเจ้าก็ไม่มีทางเป็นไปได้ ลู่เจียเสีย นี่ก็คือผลกรรมของเจ้า
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ